สวัสดีครับ วันนี้เรามาในรายการ คิดอย่างวีรชัยอีกครั้งหนึ่ง ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสพบกับ พี่น้อง ทางรายการนี้เราได้พูดคุยกันถึงเรื่อง ต่างๆที่อยู่ล้อมรอบเรา แล้วก็ สิ่งที่ชวนให้เราต้องคิด นะมีมีหลายเรื่องนะครับ ในวันนี้ผมอยากจะคุยกับพี่น้องถึงเรื่องที่ สำคัญนะครับก็คือเรื่อง ปัญหากับการแก้ปัญหา อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ ใกล้ตัวมากที่สุดแหละครับ คงจะไม่มีใครที่จะบอกว่า ผมไม่มีปัญหาฉันไม่มีปัญหาทั้งๆที่บางครั้งเราก็บอกว่าโอ้ย no problems นะไม่มีปัญหา ก็ พูดไปอย่างนั้นแหละครับ แต่จริงๆก็คือว่า มีปัญหา ปัญหานั้นมีหลากหลายมีหน้าตา หลายรูปแบบ บ้างก็น่ากลัว บ้างก็น่ารัก บ้างก็ใหญ่ บ้างก็เล็ก แต่ว่ามันเป็นปัญหาตั้งสิ้น ปัญหาบางปัญหานั้น นำอันตราย ต่อชีวิต แต่บางปัญหาไม่ถึงขั้นอันตราย ต่อต่อชีวิตนะครับ แต่ว่ามันเป็นปัญหาสร้างความรำคาญให้กับชีวิตของคนเรา ยกตัวอย่างเช่นนะครับอย่างที่เราเคยได้ยินคำที่เขาพูดกันบอกว่าเมล็ดทรายในรองเท้า นั่นหมายความว่าเวลาเราเดินไป แล้วปรากฏว่า มีเม็ดทรายอยู่ในรองเท้าเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ มันก็ไม่มีภัยถึงจะ ทำลายชีวิตได้นะครับแต่ว่า มันรำคาญรำคาญ แล้วก็เราก็ไม่สามารถที่จะ เดินต่อไปอย่างสะดวกได้เราก็ต้องหาที่พักแล้วก็ ถอดรองเท้าเอาเม็ดทรายนั้นออกเพราะว่ามันก่อกวน ความสุขของเราในขณะที่เดิน นั่นเป็นเป็นปัญหาเล็กๆที่มัน สร้างความรำคาญให้กับชีวิตดังนั้น ปัญหาจึงมีหลากหลาย มีหน้าตาไม่เหมือนกัน สร้าง สิ่งต่างๆที่ ระคายเคือง ต่อความรู้สึกของเรา ในขนาดที่ไม่เหมือนกัน แต่สรุปแล้วก็คือว่า คนเราก็มีปัญหาทั้งสิ้น บางคนอาจจะมองดูปัญหาในทางที่เลวร้ายจนเกินไป ปัญหาจริงๆแล้วมันก็ มีหลายหลายปัญหานะครับก็มันน่ากลัวจริงๆนะเราเราไม่ใช่ปฏิเสธนะว่าไม่มีปัญหามีบางคนที่พยายามที่จะปฏิเสธว่าปัญหาเป็นเรื่องของจินตนาการเอ่ย ปัญหาอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่มีจริง แต่ว่าปัญหามีจริงครับ และผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่กับปัญหามาตลอดชีวิตแต่ผมอยากจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่า ปัญหาบางทีมันก็ไม่ใช่ทำร้าย ชีวิตของเราเสมอไป เพราะว่าปัญหา มันช่วยทำให้คนเราเนี่ย เกิดปัญญา ปัญหาผลักดันให้คนเราเนี่ย ต่อสู้มีมานะ มี วิริยะ มีความเพียร มีความอดกลั้น ปัญหา ใน หลายหลายครั้งนะครับก็ ช่วยสร้างลักษณะนิสัยที่ดีให้กับเราถ้าเรารู้จักในการที่จะ เผชิญกับปัญหาอย่างสร้างสรรค์ แต่ว่าปัญหานะอยากจะคุยกับพี่น้องสักนิดหนึ่งนะครับว่า ปัญหาที่เราเผชิญอยู่เนี่ย บางอันมันก็เป็นปัญหาจริงๆแต่บางอันก็เป็นปัญหามาจากจินตนาการของเรา เราจินตนาการปัญหาจนกระทั่งมันกลายเป็นปัญหาแท้ที่จริงมันไม่เป็นนะครับ หรือว่าถ้าเป็นมันก็ไม่ใช่มาก แต่ว่าเราไปจินตนาการมันจนกระทั่งมันใหญ่โต ดังนั้น ปัญหา ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ยในลักษณะหนึ่งก็คือว่า วิธีการมองดูปัญหา วิธีการมองดูปัญหาคือปัญหา ไอ้ตัวปัญหาจริงๆนั้นน่ะ มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่ว่าวิธีการมองปัญหาของเรา มีคนหนึ่งก็พูดอย่างนี้ผมก็ คล้อยตามนะครับว่าปัญหาไม่เป็นปัญหาจนกว่าเราจะรับเข้ามาเป็นปัญหาก็น่าคิดนะครับ เพราะว่าใน โลกนี้นะครับ มันมีปัญหาอยู่ล้อมรอบ ตัวของเรา นะครับเยอะแยะเลยทีเดียว มันก็เป็นเหมือนกับ เชื้อโรคนะครับที่อยู่ล้อมรอบตัวของเรามันมีอยู่ตลอดเวลาที่เรามองไม่เห็น แต่ที่เราอยู่ได้ก็เพราะเนื่องจากว่าเรามี ภูมิคุ้มกันทำให้เราไม่เจ็บเราไม่ป่วย ปัญหามันก็เป็นเหมือนเชื้อโรคที่อยู่ล้อมรอบตัวของเรานี่แหละครับแต่ว่าบางคนเนี่ย ไม่ป่วยไปกับปัญหาก็เพราะว่ามีภูมิคุ้มกันข้างในก็คือว่า เขามีความอดทนเขามีความอดกลั้นเขามีองค์ความรู้เขามีความเข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างจึงทำให้ปัญหาไม่สามารถที่จะเข้ามา ทำร้าย จิตใจของเขาได้ ถ้าเราจะแบ่งแยกปัญหาเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะแบ่งแยกออกไปได้เยอะ ปัญหาทางกาย สุขภาพของเรามีหลายคนมีปัญหาทางสุขภาพนะครับ ก็เป็นเวลานานก็น่าเห็นใจ เจ็บป่วย บางคนก็มีปัญหาทางใจทางด้านอารมณ์ ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ แล้วก็น้อยใจง่าย เสียใจง่าย อะไรในทำนองนี้เป็นปัญหาทางอารมณ์ ทางด้าน จิตใจบางคนก็มีปัญหาทางด้านทางความคิดนะวิธีคิดคิดนึกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็สร้างมีปัญหา พี่น้องครับ นอกเหนือไปจากนั้นแล้ว เรายังมีปัญหาครอบครัว เรามีปัญหาเกี่ยวกับลักษณะนิสัย ลักษณะปัญหา ที่เรากำลังเผชิญอยู่บางทีเป็นปัญหาเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิด ปัญหาความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวสามีภรรยาพ่อแม่ลูกโอ้โหปัญหาสารพัด อย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วนะครับว่า ปัญหา อาจจะนะครับอาจเขาก็ใช้คำว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ทำร้ายเรา แต่ว่าปัญหานั้นอาจจะเป็นยาชูกำลังให้แก่เราก็ได้ถ้าเรารู้จักวิธีการจัดการกับปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ได้มีคนแนะนำนะครับ วิธีแก้ปัญหา ง่ายๆอยู่สัก สองสาม ประการนะครับ ประการที่หนึ่ง ในเมื่อปัญหามันมีหลายอย่าง มันรวมอยู่ในกระจาดเดียวกัน บางทีเราก็สับสนวุ่นวายไปหมดแต่นั้นถ้าเราจะแก้ปัญหานะครับเราประการที่หนึ่งเราจะต้อง สามารถแยกปัญหาและสามารถเรียกชื่อปัญหานั้นๆให้ได้ว่ามันคืออะไร นะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าปัญหาที่จะแก้นั้นเป็นอะไรเราก็แก้ยากนะครับ นั่นเป็นเป็นสิ่งที่หนึ่ง ก็อยากจะให้ พี่น้องที่กำลังมีปัญหาลองนั่งคิดดูซิว่าปัญหาจริงๆนั่นคืออะไรเราเรียกชื่อมันได้ไหมว่าปัญหาครอบครัวปัญหาการเรียนปัญหาความสัมพันธ์หรือปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าเราเราไม่สามารถจับได้เราเอาแต่ความรู้สึกอย่างเดียวเราแก้ไม่ได้ ลองหาเวลา ว่างๆนะครับไปเขียนดูซิว่าเนี่ยปัญหาหนึ่ง สอง สามปัญหาอะไรประการที่สองนะครับ ให้เรียนรู้จักนะครับเมื่อเราแยกปัญหาได้แล้วเนี่ย หาเวลาที่จะคิดว่า แต่ละปัญหาเนี่ย จะมีคำตอบ อะไรบ้าง เราก็คิดนะคำตอบ ว่าอันนี้น่าจะแก้อย่างนั้นอันนี้น่าจะแก้อย่างนี้เราพยายามนะคิด ทุกวิถีทางนะครับทุกทางก็ได้หรือว่าถ้าเป็นได้นะครับลองไปหาผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เป็นเพื่อนสนิทคนที่เป็นอาจารย์คนที่มีความรู้มีความเข้าใจไปคุยกับเขาครับ เผื่อว่าเขาจะสามารถช่วยเราบอกว่าจริงๆแล้วเรามีปัญหาอะไร และก็ยิ่งไปกว่านั้นนะครับเขาอาจจะช่วยแนะนำว่าเออปัญหานี้น่าจะแก้แบบนี้แต่ตัวของเราเองจะต้องพยายามคิดให้ได้นะครับว่าหนึ่ง สอง สามที่เราคิดว่าจะแก้ เขียนลงไปเลยครับ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปคิดอะไรมาก แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ และเมื่อเราค้นพบแล้วนะครับว่ามีวิธีการแก้ปัญหาหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือว่า ให้เราพยายามนะครับ ให้มากที่สุดที่จะมากได้นะครับ ใคร่ครวญ นะครับใคร่ครวญ การใคร่ครวญเป็นเรื่องที่สำคัญหลังจากที่เราคิดอะไรต่างๆแล้วเราก็จะต้องมาสรุปด้วยการใคร่ครวญ ในขั้นตอนที่เราได้สรุปลงไปแล้วว่าอะไรนั้นน่าจะทำได้ก่อน อะไรที่ทำได้ระดับกลาง และอะไรที่จะทำอันดับสุดท้ายนะครับ ในวันนี้นะครับเวลาหมดแล้วคราวหน้านะครับผมจะพูดต่อนะครับเรื่องปัญหานี้พูดไม่สามารถจบได้ในเวลาสั้นๆแต่ว่า อยากจะบอกกับพี่น้องนะครับทุกปัญหามีทางออกนะครับ ทุกปัญหามีทางออก แล้วก็ผมเชื่อแน่เหลือเกินว่าถ้าเราได้เรียนรู้จักนะครับ ที่จะคิด และมีความเพียรมีความพยายามมีความอดทนและก็แสวงหาวิธีอย่างแท้จริง และทางอีกทางหนึ่งทางสำคัญนะครับสำหรับคริสเตียนรู้ดีนะครับนำปัญหาต่างๆเหล่านั้นนะครับนอกจากมาปรึกษาอาจารย์ปรึกษาผู้รู้แล้วเรานำปัญหานั้นมาทูลต่อพระเจ้า ไม่มีปัญหาอะไรในโลกนะครับที่ใหญ่ หรือว่ายากเกินไปสำหรับพระเจ้าเมื่อหมดทางของคุณนะครับ ลองมาลองดูทางของพระเจ้าเมื่อสุดเอื้อมของมนุษย์ ผมอยากจะบอกให้นะครับ ท่านจะได้เข้ามาสู่อ้อมกอดของพระเจ้าเวลาก็หมดไปอย่างรวดเร็วนะครับผมอยากจะพบกันคราวหน้านะครับผมจะพูดถึงเรื่องปัญหาและการแก้ปัญหาต่อไปติดตามนะครับและขอพระเจ้าอวยพรในวันนี้และก็เราจะพบกันในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ